ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาท่องเที่ยวงานสายมูกันนะคะ มีโอ้โห หลายๆหลายๆอย่างมากเลยในงาน และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือต้นเทียน แล้วต้นเทียนเนี่ย อาจารย์คะ คือหมออยากทราบว่าทำไมต้องเขียนอักขระลงเทียนคะ
เป็นคาถาโบราณครับเขาเรียกวิติพุทธลังเทียนเป็นการเขียนเทียนสะเดาะเคราะห์ก็เขียนเทียน
ค่ะ ค่ะ
ให้มีโชคลาภ อย่างนี้
เป็นเทียนโชคลาภแล้วก็เป็นเทียนที่แบบเปิดดวงด้วยไหม
ใช่ครับ
แต่
ถวายพุทธบูชาครับ
ถวายพุทธบูชา อันนี้มีสี่เล่มเขียนหมดเลยเหรอ
ครับผม
อันนี้เขียนได้กี่เล่มแล้วคะ
เพิ่งเล่มเดียวครับ
เพิ่งเล่มเดียวนะคะ นี่นะคะ เข้ามาซูมดูใกล้ๆนะคะ อาจจะเห็นอักขระ อันนี้คือท่านอาจารย์เขียนเองนะคะ อาจารย์นามของอาจารย์เรียกว่าอะไรคะ
อาจารย์ โกเจ้าน้อยมหามนครับ
ค่ะ ซึ่งปกติอาจารย์ก็จะไปตามงานก็จะเขียนแบบนี้ตลอดหรือว่าอ๋อ
ครับ แล้วแต่เจ้าภาพเขาจะให้เขียนครับ
แล้วแต่นะคะ แล้วค่ะ
ครับ
ปกติอาจารย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่มหาสารคามครับ
อ้าว อาจารย์ท่านเป็นคนอีสานนะคะ อยู่มหาสารคามนะคะ อยู่บ้านเดียวกันเด้ออยู่อุบล
เดี๋ยวบนครับคนอีสาน
นักข่าวกับคน นักข่าวกับคนอีสานเด้อค่ะ
ผู้บนนะครับเนี่ยเทียนมันตาครับ
แมน จะฮอดแล้วเนี่ย
แม่
จะสิปีกโตไปได้บ่บุ นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ทำไม อักขระอย่างนี้ไม่ได้ง่ายนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอักขระที่เขียนนี่เขียนเป็นตัวจริง ๆนะคะตากล้องเชิญค่ะ คือเขียนนี่เป็นอักขระ ไม่ใช่ว่าขีดๆนะเขียนเป็นอักขระจริง
ครับ
ๆ เป็นตัวเป็นตนเลยนะคะ ค่ะและอาจารย์เขียนได้เลยค่ะ อาจารย์ลองเขียนสักตัวเลยค่ะ เขียนตามที่อาจารย์จะเขียนนะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้เห็นทุกอย่างเลยนะคะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะคะ นี่ อาจารย์ท่านเขียนเก่งแล้วเขียนเก่งแล้วเขียนไวมากนะคะ นี่รอบต้นเทียนแต่กว่าจะรอบอาจารย์ก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะ แบบนี้เพราะต้องใช้จิตพลังในการเขียนด้วย นี่นะคะ โอ้สุดยอดค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ได้มาร่วมในงานวันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะ มาเขียนได้อย่างนี้นะคะ ทุกคนนะเขียนได้แต่เล่มใหญ่ ๆ อย่างนี้คงจะนานมากเลยกว่าจะเขียน
อันนี้เขียนแล้วยังไม่เท่านี้นะฮะ
แล้ว ค่ะ
คณาจารย์ที่มาวันนี้ก็ต้องช่วยกันอธิษฐานอีกนะ
เออใช่อาจารย์เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ อาจารย์บอกชื่อเสียงเรียงนามนะคะแล้วอาจารย์ช่วยบรรยายหน่อยค่ะ
อาจารย์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
สิทธิ์เจ้าน้อยมหามนอันนี้เป็นอาจารย์ของกระผมเองที่อยู่กับท่านนานแล้วแหละ
ค่ะ
เรียนที่อีสานครับ แล้วก็เกจิสายอีสานเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ไล่เรียนหมดอ่ะ ครับกว่าจะได้ออกมาเป็นอักขระอย่างนี้นะ
ดาค่ะ
อ่า แล้วทีนี้เขียนไปแล้วปุ๊บก็จะสังเกตว่ามีชื่อของลูกศิษย์ลูกหาที่เขาอยากจะทำบุญ
อันนี้เป็นภาษาจีนด้วย
นานาชาติ
นี่นะคะ
จะไม่มีแต่เป็นชื่อนะฮะเป็นชื่อ
โอ้เป็นชื่อเขาเลย
เป็นชื่อที่เขาอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรมาเสริมหรือมามู
โอ้เปิดดวงเปิดดวงเปิดดวง
ในงานของเราใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคนจีนให้ความสนใจมากนะ
อันนี้เขาจะเป็นประธานด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เขาจะร่วมบุญประจำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็ให้เขียนชื่อเขาใส่ด้วย
เขียนชื่อใส่ด้วยแล้วก็จะช่วยกัน สวดทำพิธีให้เขาเพื่อให้เขา มีกำลังใจ
ค่ะ
จะได้เข้ามาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆจะได้มาเที่ยววัดเที่ยวอะไรไปด้วยในตัวเลย
นี่นะคะ เมืองไทยเราเนี่ยมันมีดีกว่า เมืองไหนๆนะคะอาจารย์
ใช่ครับมีเป็นเอกลักษณ์มาก
ไปทุกภาคมีวัดเป็นไปทุกภาคมีวัดแล้วคนบ้านเรานี่เก่งเขียนเก่งเขียนสวยกันทุกคนแล้วก็เนี่ยไม่ธรรมดานี่เป็นภาษาจีนนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ อักษรจีนฮะ
อักษรจีน
เขียนเลยอันนี้ลงคาถา พระเจ้าโพธิสัตว์
จะได้ อักษรจีนต้องมาด้วย
นี่
อ่า
เมืองไทยเราไม่ธรรมดาและอาจารย์ของประเทศไทยเราแต่ละท่านก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดาครับ
อาจารย์คะฝากชื่อเสียงเรียงนามได้เลยนะคะ ปกติประจำอยู่ที่ไหนฝากได้เลยค่ะ
อยู่ที่มหาสารคามครับ
ค่ะ
ครับ
บ้านแสนสุขตำบลนาสินวันอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะถ้าใครสนใจว่าอาจารย์
หรือ
ทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง
หรือถ้าอยู่ใกล้นะครับที่กรุงเทพก็ยังมีนะครับที่ลำลูกกานะครับตำบลคูคต อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ
โอ้อยู่ห้องไหนเอ่ย
คลองสองครับหมู่บ้านเสมาฟ้าคาม
อยู่ห้องสอง โอเค
อ่า
ติดต่อง่าย
ถ้าอยู่ใกล้ก็แวะที่นั่นได้นะครับแต่ต้องโทรก่อน
เขียนเปิดดวงเปิดอะไรทั้งหมด
ได้เลยครับได้หมดเลยได้หมดเลยตามศาสตร์ของทางภาคอีสานนะครับ อืม
ฝากด้วยนะคะ อันนี้เป็นเทียนของอาจารย์ทั้งสองท่านที่ท่าน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะไม่ใช่ว่าใครจะมาเขียนเล่นก็ได้นะคะ
อ่า
มันต้องมีอักขระและเป็นวิชาและเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เสริมดวงเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะคะก็วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ